สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นาก็จะมาเที่ยววังเก่านะคะ ที่ชื่อว่า Läckö อยู่ ทางตอนใต้ของสวีเดนนะคะ อยู่ที่เมืองรีดเชอปิงนะคะ ก็พาชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในวังเก่า พอดีพี่นาและแฟน ก็มันขับรถกันมาไกลอะเนาะ ก็เลยหิวกาแฟ ก็เลยจะเข้าไปหากาแฟ กินก่อนนะคะ ก็จะถ่ายให้ชมนิดนะคะ เป็นวังเก่าที่สร้างในสมัย 400 กว่าปีที่แล้วนะคะ แต่บรรยากาศในวัง ในปราสาทอันเนี้ย เดี๋ยวพี่นาจะทำคลิปให้ดูทีหลังนะคะ อันนี้ชมก็ถ่ายชมบรรยากาศรอบๆไปก่อน มาเลยค่ะ ตามพี่นามากินกาแฟกันเลยค่ะทุกคน ก็จะมีคนมาเที่ยวมากนะคะ แต่โชคดีที่เรามาก่อน มันก็มีที่จอดรถ แล้วก็ จะมีนักท่องเที่ยวมาแวะชม พวกที่เข้ามาจากเยอรมัน ออสเตรีย ก็จะมา ฝรั่งเศส คือวังเนี้ยเป็นความผูกพันของราชวงศ์ในยุโรป ไม่ว่าจะเป็น รัสเซีย ฝรั่งเศส ฮอลแลนด์ หรือออสเตรียนะคะ ทุกท่านที่คือเขาโดยมากเข้ามาเขาจะพักที่วังนี้นะคะ เป็นวังที่สูงมากนะคะ มาทุกคนพี่นาเข้าไปร้านกาแฟก่อนค่ะ อันนี้คือร้านกาแฟนะ เมื่อก่อนร้านกาแฟตรงเนี้ย บริเวณที่เขามาทำร้านกาแฟนะ มันจะเป็นโรง เป็นที่เลี้ยงม้านะคะ เป็นที่เลี้ยงม้า เป็นที่เลี้ยงม้าด้วย แล้วก็เป็นที่พักของคนที่ดูแลม้านะคะ เข้าไปเลยไปดูซิว่ากาแฟที่สวีเดนเนี่ย เขามีอะไรขายให้เรามั่งนะคะ ก็จะมีเข้าไปถึงเราก็จะหยิบ ถาดนะคะ หยิบถาด หยิบแก้ว เขาจะวางแก้วอะไรอย่างเงี้ย ในแบบของเราวันนี้ไม่ใส่สีฟ้านะคะทุกคน ก็จะหยิบแก้วอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะดูว่าเราจะกินกาแฟและกิน ชานะคะ ก็ พี่นาก็จะถ่ายให้ดูชัดเจนอะไรมากไม่ได้เพราะคนเยอะนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขนมนะคะ มีเครื่องดื่มให้เรานะคะ ก็เป็น ขนมจุกจิกที่ทานกับกาแฟนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วแต่เราจะเลือกกินนะคะ อันนี้ก็เป็น พายบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีแซนด์วิชเล็กๆ เป็นแซนด์วิชกุ้งหรือแซนด์วิชแฮมกับ ชีสนะคะ แล้วแต่เราจะเลือก อันนี้คือแซนด์วิชนะคะทุกคน แซนด์วิชกุ้งกับแซนด์วิช ชีสนะคะ แต่ สรุปแล้วพี่นาก็เลือกอะไรไม่ได้ ดูไปดูมา ก็เลยจะกลายได้กาแฟกับ สิ่งนี้นะคะที่พี่นาจะเอาเป็นขนมปัง นะคะ ก็เป็นขนมปังเฉยๆนะคะ ราดด้วยน้ำตาลแล้วก็เนยนะคะ อร่อยก็อร่อยดีถ้ากินกับกาแฟนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ สามารถติชมได้นะคะ ชอบหรือไม่ชอบก็ไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่นาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ